พี่น้อง นี่ทำไมมา เล่นน้ำพี่น้อง ปลาบักเขือคัมพม่าครับ มาเบิ่งเพิ่น ลิ ใบบักเขือ แตงจริง นะครับ พี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งเอาครับ สุดยอดครับโอ้ยเป็นบ้านน้องแดงสีเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับ ครับเป็นพญายใจมันเจ้าเอาพุ่น ไปจาดเพิ่นก่อนเพิ่นจมว่าปานใดสิค่ำปานใดสิค่ำอยู่มันบ่ค่ำเลยสาด2 ทุ่มแต่บ่ให้ตกดินอยู่บ้านนี่ คือจังเห็นมีเขามาซอยอยู่เมื่อเช้านี่ ซุมผู้เฒ่า พวกยายดำหมกโม่ให้พวกข่อย เครื่องมือเอาติ ตามเวลาเขาเอาติ
บ่ายโมงเขาก็หนีแล้ว
เสียก็เปิดประตูเสียไปอยู่ประตูเนาะบ้าบ่เลยว่าเขาใส่อันนี้เปิดเนาะว่า โทรหาหัวหน้าพุ่นแล้วว่า
แล้วพ่อใหญ่บอก
ยายนั่นแหล้ว ยายนั่งหน้านั่น นั่นอ้วน ยังห่วงหลานสาว ครับเบิ่งเพิ่นครับเบิ่งอ้าพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเฮ็ดได้จังซี่สุดยอด แต่ว่าหม่องขายจักสิมีซำบ่ แต่ตอนนี้โควิดระบาดรอบนี้ตลาดนัด ปิดตัวหมดเลยอยู่บ้านเฮา เอาครับเบิ่งเอาครับลูกไผผัวไผนี่ครับเบิ่งเอาครับผัวผู้ใดนี่ครับ
ปลูกได้ก็ ขายถูกๆบ่คุ้มค่ายาหรอก ประเทศไทย
ปลูกได้ก็บ่มีหม่องขายซ้ำเนี่ย <laughs> หม่องขายก็มากดราคาเขาอีกซ้ำ ดอกครับเบิ่งดอกนะครับเป็นพวงพวงครับงามดีครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับนี่ครับ นี่ครับยางเลาะเบิ่งเพิ่นก่อน
แล้วโรงเรียนนั่นเฮ็ดโรงเรียนมันก็ทุกข์ไว้
<laughs>
แค่ล้านแล้วบอก
ห่วย400,000มื้อละวะโรงสองโรงรวมกันนี่
ขยะ
มาต้นยูคาแล้วเว้ย ต้นยูคาต้นยูคา พูนครับเป็นตาหัวพี่น้องมาลองมาแรงอยู่พุ่นครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่สอดกันดอก งามบ่ครับพี่น้องโอ้พุ่นนะครับเบิ่ง สุดยอดเลยครับ มะเขือเทศมะเขือเทศพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนครับทำไมสะออนคักหลาย
นี่ต้นหอม
ทำไมเลิกงานแต่บ่ายผมครับ มื่อนี้ วันศุกร์วันศุกร์เอื้อนหยุด นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ชีวิตแรงงานไทย ในต่างแดน บ่สู้ก็อยู่บ่ได้ครับ เงินทางบ้านก็หายากเพราะมันหยัง จอบเบิ่งให้อยู่กันนะเฮ็ดหยังกันเนาะอ้อแม่มๆเถอะเนาะ เดี๋ยวมันเฮ็ดหยังล่ะวะเฮ้อ ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ครับเขาลองไผลองมันครับ สุดยอดเลยครับดกคักพี่น้องดกดกดกพุ่นนะครับเดี๋ยวเมืองครับเนาะ น่าสนบ่พี่น้องน่าสนบ่ ครับระบบสายน้ำหยดครับ ปลูกแล้วหรือปลูกอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวแปลงเห็นสิ่งกับดีใจนะพี่น้องเนาะโอ้ยเดี๋ยวไปนี่ มือช่างล่างอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ จังนี้ก็ฝาก เบิ่งไปเลยครับเพิ่งไม่มีประโยชน์กะนั่นละพี่น้องเฮ็ดไปทายไปเพราะนั้นแหละครับทำไมซ้ำได้เข้ามาเล่นน้ำมูน้ำพวก ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดดิ่งแจ้งเตือนช่องตะไมพาลุย ก็สิหาทายอันเรื่อยๆแหละครับ แต่ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดครับ ถ้าได้ไปดำมะเขือไปเกี่ยวมะเขือนี่คือบ่มีเวลาเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ มื้อนี้ถือว่าฟุกครับในเครื่องมือกับมื้ออื่นหยุด ไว้สำนึกนะพี่น้องเนาะบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ